สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ผลตรวจจากโรงพยาบาล ติดโควิด ด่วน พั้นช์ วรกาญจน์ แจ้งผลตรวจจากโรงพยาบาลติดเชื้อโควิด ขอโทษคนที่อยู่ใกล้ชิด วันที่ เจ็ด มกราคม หกห้า หลังพั้นช์ วรกาญจน์ เดินทางไปเพื่อเข้ารายการแฉ และได้ทำการตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้ารายการถึง สอง ครั้ง และพบว่าผลการตรวจ เอ ที เค ขึ้น สอง ขีด หลังจากนั้นเจ้าตัวเดินทางกลับบ้าน และเดินทางไปตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ โดยทันที ล่าสุดสดๆร้อนๆ พั้นช์ วรกาญจน์ออกมาแจ้งหลังทราบผลตรวจอย่างเป็นทางการจากโรงพยาบาลว่า ผลตรวจจากโรงพยาบาลออกมาแล้วนะคะ ผลคือพบเชื้อ ตอนนี้อยู่ในการดูแลของแพทย์แล้ว ขอโทษคนที่อยู่ใกล้ชิดในวันที่ผ่านมา และขอให้สังเกตอาการตัวเองด้วยนะคะ ตั้งแต่กลับจากรายการแฉก็ไม่ได้ไปไหนเลย กักตัวอยู่บ้าน มีอะไรคืบหน้าจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีค่ะ อาการตอนนี้คือไม่มีไข้ ไม่เจ็บคอ มีเสมหะและไอนิดหน่อย รับรู้รสชาติ กลิ่น กินอาหารได้ปกตินะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ